สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้ก็เป็นข้อมูลเหรียญนั่นเองนะครับผมทุกวันพุธนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะครับผมก็จะมาถึงข่าว GALA กันบ้างแล้วนะครับผมซึ่ง มันเป็นเหรียญที่ผมเนี่ยถืออยู่นะครับผมเป็นจำนวนเยอะอยู่พอสมควรนะแล้วก็ช่วงนี้มีข่าวอัปเดตอะไรด้วยอะไรพวกนี้นะผมก็เลยเอามารวบรวมว่า GALA เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับผมทำไมผมถึง อยากจะถืออยากจะเก็บกันไว้นะครับผมอ่าโอเค ก่อนอื่นเลยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนผมการคริปโตสแลชจอยตรงนี้ก็มาสนับสนุนได้เลยนะครับผมอ่ะโอเค ตอนนี้นะครับผมถ้าเราดู GALA เนี่ยราคาเนี่ยก็จะเริ่มพุ่งขึ้นณวันที่ถ่ายในวันนี้นะครับผม เราก็มาคุยกันก่อนนะครับผมว่า GALA คืออะไร GALA เนี่ยก็ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ร้อยกว่า calculating market cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพัน ล้านป่ะ หกพัน ล้านกว่านะครับผมแล้วก็อ่า market cap ทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือ supply ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า หมื่นล้านป่ะเออประมาณนี้นะผมแล้วก็ market cap ณปัจจุบันนะผมอยู่ที่ประมาณพัน พันสองร้อยล้านนะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ gaming แล้วก็ earn crypto นะครับผมซึ่งอยู่บน chain ของ eth นั่นเองนะผมซึ่งครั้งก่อนเนี่ยเราได้พูดคุยเรื่องของ eth กันแล้วนะครับผมซึ่ง eth เนี่ยเราก็บอกว่ามันเป็น smart contract ตัวแรกเลยนะครับผมที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยใช้ Solidity นั่นเองอ่ะโอเค หน้าตาของอ่าเว็บไซต์ก่อนเลยนะครับผมเว็บไซต์เนี่ย Gala Game ก็จะบอกว่าเป็นเอ่อ Gala ใช่ไหม Gala เนี่ยแน่นอนว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมค้นหาเจอนะครับผมก็คือว่ามันเป็นอะไรที่แบบราคาน้อยมากเลยนะผม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด เลยนะผมที่ผมเจอมาเนี่ยแล้วทีเนี้ยชื่อกาลา คนไทย ทำไมอยู่ในแดนกาลาแล้วไม่เทรดกาลากันล่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นการพูดเล่นของผมนะครับผมก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมันโตขึ้นจริงๆนะครับผมนี่ก็อันนี้จะเป็นออกแนวแบบ gaming แบบ gaming จ๋าเลยนะครับผมซึ่งไม่ใช่เมตาเวิร์สอย่างเดียวนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะถ้าเราดูนี่ ดู cinematic ของเขานะครับผมก็เนี่ย เห็นทำอลังการมากเลยนะครับผมไม่ใช่แค่ว่าทำกราฟิกแบบเหลี่ยมๆอย่างเดียวเลยนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะมีสามมิติอ่ามีเพลงอ่ะมีทำเพลงด้วยอะไรเงี้ยอันนี้เราสามารถไปดูที่ได้ที่ gala dot com นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคเขาก็บอกว่าเป็น entertainment platform นั่นเองนะผมคือ Gala เนี่ยเขามาเป็นแบบแพลตฟอร์มนะคือไม่ใช่ว่าเป็นเหรียญเกมแล้วมาซื้อขายเกมอะไรอย่างนี้แต่เขามีทั้งหมดเนี่ยมีทั้ง Gala Game Gala Film Gala Music แล้วก็ Galaverse Galaverse เนี่ยหมายความว่าอ่าเป็นทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะอยู่ใน Galaverse นั่นเองนะผมก็คือมัน มันเป็น Metaverse ของเขาอะแหละ แล้วตรงนี้นะครับผมเกมเนี่ยที่เขาทำตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบแปด เกม เกมดังๆก็คือพวกอ่า Spider Tank Grid อะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วเพลงเนี่ยตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด หก คนด้วยกันนะครับผมเข้ามาทำเพลงเป็น Ownership อ่าเป็น Decentralized Music นั่นเอง แล้วก็มีหนังหนังสามารถ launch ใน สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็ซึ่งปีที่แล้วก็ได้ launch ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม อันนี้จุดเด่นของเขานะครับผมเขาบอกว่าเขาจะเป็นแพลตฟอร์มนั่นเอง เรามาดูกันก่อนนะครับผม ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย Gala เนี่ยได้ทำการอัปเกรดนะครับผมในวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมาเลยเนี่ยวันจันทร์เนี่ยนะครับผมทำให้ราคาเนี่ยมันพุ่งทะยานฟ้าแล้วก็อัปเกรดสำเร็จเรียบร้อยนะครับผมในถ้าเกิดว่าใน Exchange ต่างๆเนี่ยเขากำลังที่จะปรับค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะผมตาม Exchange เนี่ยอันนี้ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะผมมีทั้ง CertiK แล้วก็ Exchange นะที่เป็น Audit นะครับผมอ่ะเรามาดูส่วนของ Audit ของเขาก่อนดีกว่านะครับผม Audit เนี่ยของเขาเนี่ยก็นี่เลย Gala วี สอง นี่ Gala Game Gala วี สอง นะครับผมอ่าประเภท GameFi อ่า Ecosystem อยู่ใน eth นะครับผม Manual Review แล้วก็ Static ก็คือเขาจะทดสอบโดยการอ่านโค้ดทีละบรรทัดเลยนั่นเองนะครับผมก็ภาษาที่ใช้ก็คือ Solidity นะครับผมทำออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือน สี่อ่าแสดงว่าเดือนที่แล้วเนี่ยเขาทำการอ่า launch ไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ส่ง CertiK เนี่ยแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้เขาเจอทั้งหมด เก้า อย่างนั่นเองนะครับผมก็คือระดับ Medium Minor แล้วก็ Informational นะครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้เขาก็ resolve ไปที่เรียบร้อย เห็นปะคือของดีนะครับผม ไอเนี่ยจะ resolve ทั้งหมดเลย โอเคปะอืมไม่มีอะไรที่แบบ เอ้ย เราต้องมีความเสี่ยง มีนู่นมีนี่มีนั่น ไม่มี อันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับผม ก็ถ้าดูอ่า blocklist อ่า zero blocklist อันนี้ที่เขาแก้ไปแล้วนะครับผม อันนี้น่าจะเป็น bug เล็กๆ น้อยๆ ใช่ไหมที่เขา recommend กันไว้ก็คือ อันนี้บอกว่าให้หยุด เปลี่ยนเป็น false แล้วกันอ๋อแสดงว่าเขาไม่มีอะไรเลยนะครับผมที่สามารถทำการแฮ็กหรือมิ้นเพิ่มอะไรอย่างนี้อ่ะ total mint กับ total supply นี่ต่างกันตัวยังไงนะครับผม อันนี้เราถามว่าอ่าในเวอร์ชันหนึ่งเนี่ย Gala เนี่ยมันเปลี่ยนจากอ่า total mint เป็นจากจากมิ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ใส่ amount ก็คือจำนวนเหรียญใช่ไหมถ้า require ก็เปลี่ยนกันไปก็เป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ cap ตรงนี้สามารถ exceed ได้อ่าเขาก็เปลี่ยนไปเรียบร้อย Gala วี สอง ก็เปลี่ยนเป็น total mint แล้วก็เอา total mint เนี่ย ใช้ total mint เก่านะครับผมแล้วก็ลบด้วย amount ตัวที่ burn ตัวตัวที่มีนะครับผมแล้วก็ burn นี่ก็ burn ก็เรียบร้อย ก็แสดงว่าเอ่อพวกเหรียญที่ อ่าที่มันมีการสูญเสียไปแล้วนะครับผมมัน มันก็จะมีการอัปเกรดใน วี สอง ที่น้อยลงกว่าเดิม ถูกไหมอ่ะโอเค ก็แสดงว่า snapshot แค่นั้นแหละครับผมเออไม่มีอะไรมาก ก็ แก้ไขไปแล้วก็เป็นเรื่องส่วนของ optimization ใช่ไหม ก็คือเป็นการปรับปรุงโค้ดเล็กๆน้อยๆนะครับผม อันนี้ก็อ่าเรียบร้อย CertiK เนี่ยอันนี้อ่าอะอะไรนะ R chain อ่า Action and Chain อ่า .ai อันนี้เป็น Solidity มี เอ็ม ดี ไฟว์ อ่าตรงนี้นะครับผมก็ดูกันได้ อันนี้มี checklist นะครับผม อันนี้ผ่านทั้งหมดเลย โอเค เรามาดูส่วนของว่าเขาเป็นใครนะครับผมก็ จะบอกว่ามี white paper ไหม รู้สึกว่าจะไม่มีให้เผยแพร่อะไรเท่าไหร่นะครับผมผมหาดูแล้วผมก็ไม่ไม่เห็นเหมือนกันนะผมเมื่อก่อนมีนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มี งงหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมมีแต่เจ้าตัวของอ่าบล็อกนั่นเองนะครับผมบล็อก Gala Game Medium นั่นเองนะผมก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูข่าวอะไรพวกนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามาติดตามในนี้ได้นั่นเองนะครับผมก็อันนี้เรามาดูส่วนของว่าเขาเป็นใครนะครับผมอ่ะโอเคเขาบอกว่าบล็อกเชนเกมเนี่ยเราสามารถในการที่ว่าเราเล่นได้จริงๆ คือมันเป็นเกมที่เล่นได้เออ แล้วบล็อกเชนเนี่ยเข้ามาทำอะไรเข้ามาทำเป็นอ่าเรื่องของ เอ็น เอฟ ที เรื่องเป็นของอ่าเขาเรียกว่าการแลกเปลี่ยนสินค้ากันนั่นเองนะครับผมซึ่ง ไอเกมตรงนี้นะผมอย่างแรกเลยเนี่ยเกมเนี่ยจะต้องสนุกมาอย่างแรกเลยคือเกมจะต้องสนุกก่อน มากกว่าที่จะเรื่องของการขายสินค้า การแจกสินค้าหรือการที่ว่าเราจะได้รายได้ อันนี้ไม่จริงอ่าเราจะต้องทำให้มันสนุกก่อนเสมอนะครับผมเป็นเจ้าของโดย ผู้เล่น นี่ก็คือเขาบอกว่าผู้เล่นเนี่ยจะเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของในเกมนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยชนะในการดวลนั่นเองหรืออ่าได้ของมาใน Gala แพลตฟอร์มแล้วผมคุณเนี่ยจะได้ของในนั้นอ่ะเข้ามาในกระเป๋าเลยนะครับผมในบล็อกเชนแล้วเป็นของคุณทันทีแล้วก็สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้ทันทีนะตาม ทำเว็บเทรดอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องมีคนกลางหรือตัวเว็บอะไรเลยนะครับผมเนี่ยก็อันนี้ เขาเคารพนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ community ก็คือไม่หิวเงินไม่อะไรทั้งสิ้นนะก็คือ ทำตามผู้เล่นนั่นเอง แล้วก็เข้ามาบริหารได้นะครับผมโดยการเป็น Gala Node บ้างอย่างนี้นะครับผมก็ อะไรก็พวกนี้นะผมก็สามารถใช้ node เนี่ยจากคอมพิวเตอร์ที่บ้านได้เลยนั่นเองนะถ้าพูดถึง node นะครับผมตอนนี้เนี่ยซื้อกันนะครับผมซื้อกันเรียบร้อยปุ๊บอะไรเนี่ยตอนนี้ก็คือน่าจะหมดกันไปหมดแล้วนะครับผมก็คือ Gala Node เนี่ย มันจะให้เงินของเรานะผมเป็น Gala นั่นเอง แล้วก็สามารถเอามาขายในตลาดได้ หรือจะเก็บไว้ไปแลกเปลี่ยนใน เกมก็ได้นะครับผมก็ไปซื้อของในเกมได้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็อันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ว่าคนตอนนี้ก็น่าจะติดดอยกันเยอะนะ <laughs> ช่วงที่มันพีคๆนะครับผมก็โอ้โหซื้อกันยับเลย <laughs> จนกระทั่งแบบเฮ้ยผมผมซื้อไม่ทันจริงๆตอนที่ราคามัน แสนกว่านิดๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ล่อไปเป็นล้านเลยอ่ะคือแบบกูไม่เอาก็ได้ <laughs> ถือถือเหรียญเก็บไว้ก็ได้นะเอออันนี้ก็เป็น เรื่องของอา node นะครับผมก็เนี่ยแล้ว Gala Node นะครับผมเอา Gala มาจากไหน ก็คือเวลามีคนซื้อขายอะไรใน network นะครับผมเขาก็จะได้มาส่วนตรงนี้นะก็คือไม่ได้ทำการเสกขึ้นมาหรือว่ามิ้นขึ้นมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเขามีเจ้าตัวของ supply เนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่จำกัดมากนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็น ecosystem ที่มันหมุนเวียนกันไปแล้วต่อไปเนี้ยมันจะมีเรื่องของการ burn เกิดขึ้นนะผมก็เหมือนอ่าใน บี เอ็น บี นั่นเองนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่ามี transaction ปุ๊บการ burn ก็จะมีด้วยอ่ามีการให้ Gala กับ Gala Node ก็มีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมใครเป็นเจ้าของนะใครเป็นผู้พัฒนานะผมคนนี้เขาเป็นอ่าอีริกนะครับผมอีริกเซเมเยอร์อะไรอะไร <laughs> นามสกุลอ่านยากนะผมน่าจะไม่ใช่ อ่าแถวๆนี้แหละเออเขาเป็น ซี อี โอ Gala Game แล้วก็ Co-founder Zynga Zynga คืออะไร Zynga คือถ้าคุ้นๆนะผมว่า Zynga คืออะไรเนี่ยคนที่ทำ FarmVille นั่นเองนะซึ่งเกม FarmVille เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือที่อ่าจิ้มจิ้มจิ้มไปเสร็จปุ๊บเออก็มีการอัปเกรดนู่นนี่นั่นใช่ไหมเออก็เป็นเกมเก็บฟาร์มเกมแรกๆเลยนะครับผมบนมือถืออ่ะเออก็ เปิดมานานแล้วนะครับผมก็เน้นเรื่องของเออเนี่ยเก็บทรัพยากรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้า Gala Game เนี่ยมันเป็นออกแนวแนวเนี้ยนะก็โอเคเลยนะครับผมก็คือแบบอ่าเราสามารถซื้อขายเปลี่ยนได้ด้วยอ่า เอ็น เอฟ ที ถูกป่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Gala แล้วถามว่าทำไมผมถึงซื้อก็แรกๆเนี่ยก็ผมก็เข้าใจว่า Gala เนี่ยมันจะเป็น Gala แพลตฟอร์มอย่างเดียวนะครับผม Gala Game อย่างเดียวนะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเริ่มจะเข้ามาสู่ของ Entertainment นะเรื่องของ Music เรื่องของฟิล์มอะไรพวกนี้นะครับผมก็ดังนั้นแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย Gala เนี่ยมันจะเป็น Gala แพลตฟอร์ม entertainment มากกว่าเป็น Gala เกมนะก็เท่าที่ผมสังเกตแล้วก็เห็นมานะผมการเติบโตของ Gala เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมาก ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้ถามว่าผมเชียร์ไหมแล้วแต่นะครับผมแต่ว่าผมอ่ะถือไว้อยู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้แน่นอนว่าผมก็จะเก็งกำไรกับมันเหมือนกันนะครับผมโอเคก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็น Gala ที่ผมรู้จักกันนั่นเองแล้วก็เอามาให้รู้จักกันนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ